ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยต้องเคยเสียเวลาแต่งหน้าในเวลาที่เร่งรีบจนบางคนไม่มีเวลาที่จะแต่งหน้าเลยคิดค้นนวัตกรรมขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ปัญหา และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ความเร่งรีบของผู้หญิงสมัยใหม่ จึงออกมาเป็นแบรนด์ La Luna La Luna เนี่ยเป็นนวัตกรรมความงามที่เหมาะกับคนที่มีชีวิตประจำวันที่เร่งรีบรวมไปถึงคนที่มีไลฟ์สไตล์ความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันและทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นดังสโลแกนของเรา La Luna make your life easier เพื่อให้ประสบความสำเร็จในนวัตกรรมด้านความงาม เรามีการวางเป้าไว้ว่า ในระยะสั้นเราจะทำให้แบรนด์ของเรากลายเป็นที่รู้จักและแพร่หลายในกลุ่มลูกค้าที่มีความสนใจด้านความงาม ในระยะกลางเราจะพัฒนา product ให้เกิดความหลากหลายมากยิ่งขึ้น และทำให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า ในส่วนของระยะยาวเราจะรักษาความสามารถการสร้างกำไร และเป็นหนึ่งในผู้นำนวัตกรรมด้านความงาม ตัวผมและลูกทีมฝ่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการตลาดบัญชี ฝ่ายวิจัย เราจะทำการประชุมเพื่อวิเคราะห์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ เช่น การเมืองตอนนี้ที่ไม่แน่นอน สภาพสังคมที่มีโรคระบาด เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าอย่างมาก เป็นข้อดีที่ช่วยพัฒนาสินค้าทำให้เกิดกลยุทธ์ต่างๆ ซึ่งรู้จะเน้นทำการตลาดออนไลน์ และส่ง product ให้ Beauty Blogger Review เป็นกิจกรรมหลักคือการตลาดและการขายเป็นจุดแข็งของบริษัทเรา เชิงแก้ไขจะทำการโฆษณาให้เป็นที่น่าจดจำเชิงรับเราจะเร่งพัฒนาเทคโนโลยีให้ตอบโจทย์ตลาด และพัฒนา La Luna Mini ทู เพื่อเจาะกลุ่มตลาดอื่นๆ
เชิงป้องกันเราจะหา partner ที่เกี่ยวกับเครื่องสำอางมา cooperate เพื่อต้นทุนที่ประหยัดขึ้นได้ในปริมาณที่มากขึ้นด้วย
เราจะเน้นเจาะกลุ่มลูกค้าที่มีความสนใจด้านความงาม เช่น กลุ่มผู้หญิง หรือผู้หญิงที่ต้องการความมั่นใจในชีวิตประจำวัน กลุ่มคนที่มีรายได้ปานกลางถึงสูง ในด้านของคู่แข่งมองว่าคู่แข่งเราเนี่ยเป็นแบรนด์เครื่องสำอางทั่วไป แต่ product ของเราเป็นแบรนด์นวัตกรรมที่ถูกพัฒนาและแตกต่างจากแบรนด์อื่น เราจะเป็นสปอนเซอร์ให้กับเหล่ายูทูบเบอร์ให้นำสินค้าไปรีวิวเพื่อให้เกิดเป็นกระแส และเกิดความต้องการมากยิ่งขึ้น ในปีแรกจะสามารถสร้างยอดขายได้มากกว่า สิบสี่ ล้านบาท กำไร สอง ล้านบาท กำไรที่ได้เราจะนำไปคืนทุนภายใน หนึ่ง ปี กำไรส่วนที่เหลือจะนำไปต่อยอดในปีถัดไป La Luna makes your life easier.